ผู้สาวหลายมากล้น แต่บ่เกี่ยว
สวัสดีค่ะ
เที่ยวหา มีแต่สาวเอาท่า ผู้เดียวเที่ยวเว้า แต่ว่าสองตนเจ้าบ่พานเห็นน้องเฮือน น้องมาลักลอบนางน้อยห่วมทำไม
แฟนผู้ฟังยังเข้ามาไกลๆผมสิไตฟังเฉลยตกเมื่อบัญชาสิก้าวจ้าในเรื่อง ผมมาคือสองเจ้าหักกะบนคนน้องพี่ ถึงอาเพิ่นน้อยยินเล่ มีแต่โลกปลายลองใจทางเมา ลูกสาวทอ
สวัสดีครับพี่เก๋คนสวย สวัสดีค่ะ
ง อีกผู้น้องนี้แต่ใด อันทั้งพี่ก็เลยมองยานบ่มือมุนฟองมาลังที่พังสิ่ง
สวัสดีย้อนหลังวันวาเลนไทน์นะคะ
แสนผู้นี้ที่สุดแล้วแนวสมบัติของมาลาแม่ ย่านสิสุดเสื่อมแง่ ไทยนา สอบบอกเอ็น แฟนฟัง
แฟนผมว่าให้จำไว้ ตัวผมซื้อวิชัยน้ำผมไว้จำเก ไผกะซาไผกะลือคือผมไม่มากล้นคนนั้นก็นับถือ
ตัวฉันคือเมียแก้วของชายเศรษฐีใหญ่ น้ำฉันคืออรไทยสุขใจไหลพี่น้องลูกสาวนันทแปงชัย มีลูกชายอยู่สามคน คนที่หนึ่งคือบัญชา คนที่สองคือโกศล คนที่สามคือวากมล
พ่อครับแม่ครับกระมวลไหวกับพ่อกับแม่โกศลไหวกับพ่อกับแม่
จ้าลูก
เดี๋ยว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 เป้าไว้
อย่าง
เป็นอย่างไรอ้วน
แล้วเป้าไว้พี่ลูกจะก้นก่อนแม่
มีลูกชายสามคน
มีลูกชายสามคน
เออ
ทำไมไม่พูดว่าคนที่สี่เป็นผู้หญิง
เอ้ยมึงกับลูกคือกันยุทธบาลลูกเก็บมาเลี้ยงกันเนี่ยอ้วน
เก็บมาเลี้ยงเก็บมาจะใส่
ขยะ
เก็บขยะเลย
สภาพมีขยะเปียก
เดี๋ยวเอาประกาศได้ไหม
เอา
คุณต้นนะคะบ้านดอนกอยจะกลับบ้านแล้ว รอที่รถนะจ๊ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวมีหลายใบ
ยังไม่ยังไม่อยากโม
อันนี้นะคะนะขอเพลงมาจากหมู่แปด เมื่อไปหมู่แปด อยู่หมู่เดียวกันนี้ขอเพลงจากกันอยู่ต่างกัน
เขาเกิดเพียงสุพรรณ
ตัวแม่มาจากไหน แสดงว่าตัวมัน
กำลังใจบ้านฮัก เกสุภัตตาจ้า สวัสดีค่ะ
ขอกอด2 นาที สาวรอบสองเรียกผู้ใดเนี่ย
จักหลัก
มักเบาหรือน้อง แอบมาผัวเขา แสดงว่ามูนี่แสดงว่ามูแป ดดิ หนีเที่ยวเหมือนงูได้แม่ข่อยวะ แม่นบ่ หมู่แปดอยู่ข่อยว่า ฮะ เหมือนแล้วนี่เห็นบ่ เอา
อย่าขอหลายกว่านี้ เรามาซื้อซีดีไปฟังอยู่นะ พ่อครับแม่ครับ ผมปัญญา บุโกสุริโย บัญหา ขอไหว้ครับคุณพ่อคุณแม่
เออ จักความอยู่นี่
มื้อนี้ลูกมาเอาบุญทางบ้าน บ้านไหน
เอา
บ้านแดง
บ้านแดง อำเภอพิชัยรักษ์ บ้านแม่มันก็เสียเลย
พี่
พี่บุญรัก
พี่บุญ ไม่ใช่ละ
โอ้โห กูเมาดิเพื่อน หลังจากนี้พี่น้องนะร่วมบุญร่วมกุศล
โอ้ย ประกาศแบบเบาๆ ก็ได้ดอก เออ ประกาศดีๆ เออ
โอ้ย หลังจากที่นะครับพี่น้องร่วมต่อยอดบุญต่อยอดกุศลกับลูกหลานอีสานนครศรีสำหรับค่ำคืนมื้อนี้นะครับ ร่วมถวายแด่วัดวาอารามของเฮาในยอดอยู่ที่ 18,350 บาทครับ อนุโมทนาสาธุ
สวดให้เจ้าของเลยค่ะ อุ้ย
350 บ่
ซื้อเลขไทยแล้ว
บ่ถือ
นั่งสู่บ้านลูก ระเบิดสู่บ้านลูก
นะ แล้วมื้อนี้ก็ลุกครึ่งสนามอยู่นี่ ปาก เอ๊ะ มกไปขี่รถมาก็เอาหมาขี่รถไปเลย ทั้งสามตัวแม่ง
ถ้าพ่อมันห่างจากที่เขาน่ะ
มันห่างอยู่เนาะ ทั้งห่างอยู่ทั้งให้กูลุกทั้งอะไรกัน พ่อแม่ครับ หมู่พวกผมนี่ก็มาหลาย เหล้าของผมนี่ก็สิเบิดแล้ว ของมันซื้อเนี่ยมันหมานนะ
หูจักความหูจักหมายพอหวังแน่ วันนี้แท้ฉันอ่านมึงกับคือเก่า ป้าด จะได้มากล้าขอเงินกูไปซื้อเหล้าสู่หมู่ มึงมันเป็นจังได มึงเป็นพี่ชายใหญ่หมู่ได้บักบัญชา มึงก็เฮ็ดโตแบบนี้ แต่ก็เรามันจะอยากเรียกการงานมันไม่เฮ็ดเคยสร้าง แต่คือของเงินพ่อเงินแม่ซื้อเหล้าสู่หมู่กิน หมู่กับพี่ตะหมู่หมาหมาหมู่สุดสวน มึงเป็นจังได มึงคบไปไหน มึงเบิ่งน้องเป็นตัวอย่างมึง เหล้าเขาก็บ่กิน ยาเขาก็บ่สูบ เรียกการงานเฮ็ดแค่พ่อแค่แม่ได้ปะ มึงเบิ่งเขาเป็นตัวอย่างดู
แล้วไปบ้านในเมืองผู้ใดเนี่ยเขาบอกว่าให้อ้ายไปเบิ่งน้องเบิ่งเป็นตัวอย่าง ผมเรียกให้น้องให้ลูกเนี่ยก็เบิ่งอ้ายเบิ่งชายเป็นตัวอย่างให้น้องเนี่ย
เออ อ้ายก็อ้ายหมาหมา เออ อ้ายชั่วชั่ว เฮ้ย ผู้ใดสิรู้ตัวอย่างมึง เออ เป็นจังไดตั้งแต่เราย่างเข้าบ้านให้กูนี่ อายบ้านอายเมืองคน หมานี่เฮาแตกโค โอ้ จักกูจะเอาหน้าไปไว้ซ้าย มันซัวป่ะกูก็คือเอาเข่าป้อนคือกันกับเขาอยู่กูคือไม่ได้เอาขี้ป้อน มึงก็ซัวคักซัวเนี่ยเทพสันดานหมาฮะ
อยากกลับกันเนี่ย
แล้วบอกหาขี่เฮ็ดหยังเนาะ
อันนี้ยัง
ไปหิวเขา
เนี่ย
โธ่
หมา
เนี่ยนี่นั่นแหละไม่ได้ว่าทั้งพ่อเมียพ่อแย่แส
เถียงกูเถียงกู
ขอดูแลสามารถไอ้ป่าโซซันเล่า
มึงมันหมด
ลูกคือกันมามองหน้าว่า
เล่นอยู่ไสเล่นอยู่อุดรค่ะ
แม่ ท่านเจ้าบ่พอใจ
กดไลค์กดแชร์ให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะ
ไผสิเขากินเหล้าเมา สิละไผสิมองสร้างแม่มันละวะ
โอ้โห เออ ตั้งแม่มันกินมึงตายไปเลยถ้ามึงหมามึงไปกินท่านกินพอแล้วถึงมากินมึงเลี้ยงกู
อะไร
ไปผมเป็นโรคตับตายเลย หมาเย็ดแม่มึง
เจ้าด่าผู้ใดเลยแม่
ตามอันนี้เนาะ
พ่อได้เย็ดแม่ด่าผู้
เอาละเท่าเจ้าว่าเป็นจังไรแต่ละมือแต่ละเว้นพิษกันสูงสูงเว้นว่าจะอายชาวบ้านมากินมาอะไรเท่า
บ้าแล้ว กูสิใช้โกหูนะบาด ยืนของโง่หมาไม่เคยสั่งเคยสอนลูกกันแค่ว่า สมองสมอง
อยากมากไหมพ่ออยากมาก
เอาละเท่าคือยินว่ามีเรื่องดีๆบอกกับลูกชายหาเขา
ก็มีเรื่องดีๆข่าวดีๆก็ลังจะมาเล่าให้ลูกฟังแล้วแบบพาต้มปอดเขาเนี่ยเห็นให้กูอารมณ์เสียอยู่ เฮ้ย แล้วลูกหลานเนาะ
ค่อยๆบอกค่อยๆจากกันนะแม่อยากอายที่บ้านที่เมืองแม่แม่
โอ้ยถ้าเห็นหน้าลูกแล้วแม่ก็อารมณ์ดีขึ้นมาทันทีเพราะว่าตอนนี้แม่มีข่าวดีจะมาเล่าสู่ฟัง
ข่าวดีบ่ครับแม่
แม่แล้วลูก
ข่าวดีแล้วพี่โกศล
คือว่าตอนนี้นะทางบ้านหนูดวงฤดีและก็หนูสีไพ่น่ะทวงสัญญาเรื่องแต่งงานมาแล้วสิได้แต่งงานแล้วได้ป่ะไม่รู้
ผมเป็นไม่บอกผมบ่ได้ไม่บอกผมก็แม่
แม่ดีแล้ว
ฮะ
พี่แม่ครับ
ค่ะ
ก็พ่อบอกแม่ไปหลายเทื่อแล้วล่ะแม่ ว่ากับพ่อกับพี่โกศลน่ะบ่เคยอยากได้ลูกสาวเพิ่นพ่อเม็ดเลยแม่
แม่เหรอครับแม่
เขาน่ะตั้งเอาห้องไปหา ลูกบ่มาให้เอาสอนเป็นเมียเทียมทาน การมานั่งขอเลิกได้ถีบปล่อยสูงกับบ่เคยยกเลิกการแต่งงานซะแม่กับมันบ่ได้มาแม่ยกเลิกซะยกเลิกแม่ยกเลิกซะแม่
เห็นบ่ล่ะเห็นบ่
ใจเย็นๆก่อนแม่ใจเย็น
เห็นบ่ถือว่าตามใจอีเมียบ่หวานลุกขึ้น แม่แม่พ่อจะบ่หวานจ้ะ อย่าเป้าอย่าเป้าเดี๋ยวเบิ่งผัวเจ้าปั้นน่ะนะ
โอ้ยบักฮาต้มเบียต้มยามึงกูว่าแล้ว
อะไร
พอได้แค่มันก็ซัวเลยมึงเหรอมึงดูกูสิเป็นโรคมึงต้องเบิ่งเอามึง
เอาเขายื่นให้พอเนาะ อะไรเขา
ไปเบ้าลูกลูกสิพ่อยอมแต่งงานนี่
ดีแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูกหลานอันคือจังสีเนาะลูกเนาะคือพ่อกับแม่นี่เป็นเซี่ยวหักเซี่ยวเกยกับมันจะโดนเร็วเอาจังสีซับพ่อว่าแม่นมักก็มักนี่ก็แต่งกันเนาะลูกเนาะ
นะมันบ่ได้เว้านำ ไทยศรีสะเก
อยู่กันไปกินกันไปเดี๋ยวกะฮักกะบ้ากันเองแม่ว่านะลูกหลานเนาะ
ษ
นี่แม่ละลูกหลานตั้งแต่พ่อกับแม่นี่แต่งงานกันพ่อกับพ่อมักแม่เจ้าจังเดียว
แต่ เอา
พ่อ
อ้าว
เอา
ไปแค่มึงเผยความจริงออกมาแล้วฮะ
คอยหมายถึงตะกี้
แล้วตอนนี้เนี่ย
บ่มาคือกัน
แล้ว
บ่มักคือกัน
แม่
มึงหนีออกแล้ว
อันนี้เราเมียมึงสิไป
เนาะอย่าบอกอย่างกันนะพอเนาะแต่ทำอย่างนั้นเนาะเนาะเนาะ
ใจเย็นๆครับ กับมันมากับมันมาได้มาทั้งสองแล้วตอนนี้พ่อกับแม่ก็เป็นแบบนี้ กับมันบ่มีทางเลือกครับแม่กับมันบ่อยากแต่งไหมครับแม่
อันนี้มันอยากแต่งมึงก็บ่ต้องแต่งมึงไปบอกว่าแม่เลยฮะ แม่
ไม่หยัง
ลูกที่เจ้าว่าเจ้าฮักเจ้าแพงกันคักเลยนะ เจ้าอกเอาใจเจ้าบอกกับบักกะมลแล้วก็บักโกศล
โอ้ย
ถ้าบักหมาสองโตเนี่ยมันอยากแต่ง
โอ้ยพี่น้อง ผู้เดียวนำเลย
เราอยากแต่งเมียไหมพ่อ แต่ข้าว่าเมียสิป่า